สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับเช้านี้ครับผมวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ไสครับ อยู่ที่จุดลงควายครับ แล้วก็ลงทะเบียน ครับ ครับเช้านี้ครับคึกคักหลายครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์นะครับ ผมหม่องนี้แม่นลานจอดรถผมครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับเบิ้ง นะครับ คนเต็มเลยครับ ตอนนี้กำลังลงทะเบียนครับ ประเภท โอเพ่นครับผม นะครับทั่วประเทศครับ เพิ่นก็สิมา ลงทะเบียนแล้วก็มาสวด แขวครับ แล้วก็มีการวัดส่วนสูงนำนะครับ เต็มเลยครับเช้านี้ครับเบิ่งครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เต็มเปี้ยเลย บ่มีหม่องยืนแล้วครับตอนนี้ ตื่นไปเนี่ย ตื่นไปเนี่ย
ตื่นแล้วครับผม
โอ้ หนาจูรูอยู่
ธรรมดาครับ ฟันน้ำนม
ทีมงานครับ
ฟันน้ำนม
ลงแล้วรอเอาใบ ป้ายคอกันนะครับ
ครับด้านหลังก็มีครับ ต่อแถว ครับเทิงคนเทิงควายครับผมมื้อนี้ครับเทิงรถครับหลายเลยครับ ครับอยู่หน้าตึกสาขาสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ หม่องนี้มองแม่นจุด ลงทะเบียนและก็ ตรวจควายครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังวัดส่วนสูงกันนะครับผม แล้วก็ลงทะเบียนครับเนี่ยลูกๆนักศึกษาสัตวศาสตร์ครับ มาซอยงานครับ จักตื่นไปบ่รู้ครับ แต่ละคนครับหน้าบูดจูรูอยู่ เมื่อกี้ตื่นไปลูก อย่าลืมนะกาแฟสองแก้วเด้อบ่ได้รูปน้ำจานเด้อ <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับยิ่งยงฟาร์มกันมาแล้วครับผม โอ้ครับสายทางครับเช้านี้ครับ หลากหลาย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งบรรยากาศฟังทางเพิ่นวัดส่วนสูงครับ เพิ่นวัดด้วยเลเซอร์เลยครับผมเนี่ย ครับผมช่างเที่ยงเพิ่นมาเองได้ครับนายช่างเพิ่นมาเองเลยครับ <laughs> สวัสดีครับคุณน่ะ คือระดับสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับลูก นี่คือบรรยากาศครับนายช่างมาวัดเองเลยเด้อนี่มาตรฐานเลย ครับเช้านี้ครับ11อ่อนอัวจังน้อยครับหน้าสาขาบ่เคยมีประวัติการจังซี่ครับ ควายเต็มตึกสัตวศาสตร์เลยครับ ต้องมาเบิ่งครับเช้านี้
มะลิ ตัวไหนครับมะลิเอามะลิมาวัดความสูงก่อน
ครับ สีวุ่นวายจังหน่อยหนึ่งครับคุณครับ
ไหนมะลิ นี่ครับ
<laughs> บ่ต้องวัดดอกแต่คุณหมอบอก <laughs> ลงได้เลยครับวันนี้ครับเป็นประเมินโดยสายตากันมันก็ขาดเดียวเนาะ
สายต่างฟันแท้ นี่ครับ
นี่ครับทานได้ครับผม อันนี้ไม่สูงไม่เกิน140ครับ ตามเลเซอร์เลยครับ สีเขียวๆ เต็มเปี้ยเลยครับวันนี้ครับ โอ้นี่สายตังครับผมของแท้เลย สายตังครับเช้านี้นะครับเนี่ยเช้านี้ ที่มีเวทีของสายตังนำ สุดยอดครับวันนี้ครับ ครับเช้านี้ครับสุดยอดเลยมองโก้ครับสวัสดีครับผมได้นอนไปเนาะครับผมได้นอนไปมือขึ้นนี่
สวัสดีครับจ้าครับ โอ้ยนอนตอนตี 2ครับ
มือว่านปานโนแมนไอพี่ตูนบดีสแลมครับ <laughs> แลนลำโพงซ้ายลำโพงขวาโมโก้ครับมื้อนี้เช้า9:30ครับเป็นยังไงครับปริมาณควายครับที่เท่าที่ประเมินในสายตาครับ
<laughs> โอ้ ขนาดเมื่อวานภายในครับแข่งแค่ภายในก็87ตัว
มื้อวานนี่นะครับ
87ตัวครับ
ช่วงบ่ายครับ
วันนี้น่าจะเยอะน่าจะ200กว่าตัววันนี้
เช้ามื้อนี้เนาะ
แค่วันนี้แข่งควายเผือกสายต่าง แล้วก็ควายยักษ์ครับไฮไลท์อยู่ที่ควายยักษ์รอบเย็น เชิญชวนพี่น้อง
อ๋อ
มาชม มาเชียร์ครับ
วันที่29มิถุนายนนี้
แม่ครับ29 มิถุนายนส่วนพรุ่งนี้ก็ไฮไลท์แน่นอนควายดำควายงามควายแคระนะครับแล้วก็
รุ่นยอดนิยมเลยแมันบ่ครับ
แม่ครับแล้วก็ชิงแกลนกัน
ครับผมเอาให้กำลังใจครับทีมงานครับสุดยอดเลยครับมาโก้ขอบคุณครับผมพี่น้องมาด้วยครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับตัวนี้คือจุดลงควายครับ
ครับผม ครับ ครับ จุดลงทะเบียนครับ
จุดลงทะเบียนจุดลงควายครับอยู่หน้าตึกสัตวศาสตร์ครับของที่ทำงานBAOKASETสีเหลืองๆนี่แหละแล้วก็จะมีทีมงานครับกะมื้อนี้กะ อบอุ่นครับและที่สำคัญเมื่อคืนฝนตกชุ่มช่ำมากนะครับ